สวัสดีครับ มาดูดวงรายวันของวันที่ 19 ธันวาคม 2565 ซึ่งตรงกับวันจันทร์ แรม 11 ค่ำเดือนอ้ายปีขานนะครับ ดวงของคนที่เกิดทั้ง 7 วันจะเป็นอย่างไรนะครับ ติดตามรับชมกันได้นะครับ สีที่โดดเด่นทางด้านโชคลาภวันนี้จะเป็นสี ม่วงนะครับ ส่วนสีที่โดดเด่นทางด้านการอุปถัมภ์วันนี้จะเป็นสีฟ้านะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ คนที่ชมทาง TikTok ช่วยกดหัวใจกดแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับ คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆดีๆนะครับ คนที่ชมอาจารย์เป็นครั้งแรกนะครับ หรือเพิ่งเจอกัน กดติดตามโปรไฟล์ให้กับอาจารย์ในทุกๆแพลตฟอร์มเอาไว้ด้วยนะครับ ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าเปิดดวงอยู่ที่ 599 บาทนะครับ สนใจนะครับ คนที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ได้เลย ส่วนคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆคุณสามารถติดต่อโอนเงินจองคิวเอาไว้ใน inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มนะครับ YouTube นะครับ ติดต่อได้ที่ ตรงลิงก์คำอธิบายนะครับ แล้วก็เคาะเข้าไปนะโอนเงินจองคิวใน inbox ของหน้าเพจได้เลยครับผม อ่ะตั้งจิตอธิษฐานนะครับนะขอให้ครูบาอาจารย์นะครับ ของวันนี้เปิดดวงเปิดชะตาให้กับเรานะครับ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ คุณจะเป็นอย่างไร ได้ไพ่ สามดาบนะครับ กิจการในวันนี้มักจะมีปัญหานะครับ ความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน หรือธุรกิจมักจะไม่ได้ดังใจ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะครับ ทุกอย่างเริ่มดีขึ้น ถ้าคุณตั้งสติการเงินครับวันนี้นะการลงทุนจะต้องเลือกดีๆนะครับ อย่าเพิ่งลงเป็นดีที่สุดนะครับ สุขภาพนะวันนี้ถือว่าเครียดหน่อยนะครับ ในเรื่องของปัญหาต่างๆที่เข้ามา คนโสดครับ ความรักยังไม่สู้ดีสักเท่าไหร่ ระวังจะผิดหวังเวลาไปรักใคร คนที่มีคู่นะครับ วันนี้ความรักมักจะมีแต่เรื่องขัดแย้งหรือว่าปัญหาที่เข้ามานะครับ ต้องค่อยๆคุยอย่าทะเลาะกันดีกว่านะครับ คนวันอาทิตย์ได้ไพ่สามดาบนะครับ ให้ทำบุญเสริมดวงด้วยการถวายค่าน้ำค่าไฟวัดถวายสังฆทานอันมีหลอดไฟไฟฉายนะครับ บริจาคโลหิตด้วยก็จะดีนะครับไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางถวายเนตรนะครับ ขอพรขอโชคลาภวันนี้ให้ขอกับ องค์พระขันธกุมารหรือว่าเทพนักรบนะครับ ท่านที่เกิดวันจันทร์ตั้งจิตตั้งใจนะครับ อธิษฐาน ได้ไพ่8ดาบนะครับ วันนี้กิจการของคุณนั้น มักจะมีปัญหารอบตัวเลยนะ เพราะฉะนั้นตั้งสติดีๆ ค่อยๆคิดนะครับ เรียนรู้และปรับตัวให้เข้ากับทุกๆอย่างนะครับ นะทุกอย่างเกิดขึ้นได้นะครับ ถ้าคุณมีสมาธิและมีความตั้งใจ การเงินครับวันนี้เก็บเงินเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งลงทุนนะ เพราะลงทุนไปก็มีปัญหา สุขภาพให้ระวังปัญหาในเรื่องของกระดูกหลังนะครับ หรือว่า เอวที่จะปวดสะโพกที่จะปวดนะครับ คนโสดนะครับ คุณยังไม่เปิดใจให้ใครเลยในวันนี้นะฮะความรักยังปิดใจอยู่ คนที่มีคู่นะครับ วันนี้ใจเย็นๆนะฮะอาจจะมีปัญหาครอบครัวเข้ามาเยอะแยะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนิ่งเขาไว้ก่อน อย่าเพิ่งไปตอบโต้ อย่าเพิ่งไปเถียงกันนะครับคนวันจันทร์ได้ไพ่8ดาบนะฮะให้ทำบุญเสริมดวงด้วยการ ไปไหว้พระวัดใกล้ๆน้ำถวายน้ำฉันน้ำใช้ภัตตาหารสังฆทานยานะครับ หรือว่าน้ำปานะไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางห้ามญาตินะครับ ขอพรเสริมดวงจากพญานาคหรือว่าเทพราหูนะครับผม ท่านที่เกิดในวันอังคารตั้งจิตตั้งใจนะครับ ได้ไพ่ The Chariot นะครับไพ่แห่งการต่อสู้กิจการในวันนี้เนี่ยนะครับบางครั้งมันต้องถึงทางเลือกว่าคุณจะทำอะไรก่อนอะไรหลังนะครับ เรียงลำดับปัญหาและความสำคัญดีๆนะฮะการเริ่มต้นทุกอย่างมันเหนื่อยทั้งหมดแล้วครับแต่ว่านะถ้าคุณอดทนเชื่อว่ามันจะประสบความสำเร็จการเงินครับในวันนี้กิจการของคุณนั้นจะไปได้ดีเลยนะครับใจเย็นๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับสุขภาพนะวันนี้ให้ดูนิดนึงทำงานมากเกินไปมันก็จะ ทำให้สุขภาพอ่อนแอลงได้นะครับบำรุงร่างกายกันด้วยคนโสดครับวันนี้ความรักบางครั้งคุณต้องเลือก นะครับเนาะ ว่าเอ๊ะนะครับเราจะเอางานดีหรือว่าบางทีเราก็จะแบ่งเวลาให้แฟนบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ คนที่มีคู่ครับในช่วงนี้อย่าบ้างานมากเกินไปควรมีเวลาให้ครอบครัวนะครับ การสร้างตัวสำคัญแต่การสร้างใจที่อยู่ร่วมกันก็สำคัญด้วยนะครับคนวันอังคารได้ไพ่ The Chariot นะครับวันนี้ให้เริ่มในการทำบุญเสริมดวง ด้วยการบริจาคโลหิตนะครับหรือว่าปล่อยนกปล่อยปลาถวายสังฆทานอันมี ที่ตัดเล็บใบมีดโกนเข็มได้นะครับพลาสเตอร์พันแผลยาใส่แผล ไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางไสยญาตินะครับขอพรเสริมดวง ขอโชคลาภจากองค์ท้าวเวสสุวรรณครับผม คนวันพุธ ทั้งกลางคืนกลางวันตั้งจิตอธิษฐานนะครับมาครับ ได้ไพ่เด็กถือเหรียญกิจการวันนี้นะครับการเริ่มต้นกิจการใหม่ๆเนี่ยถือว่าดีนะครับนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆโตนะครับก็จะดีมากๆเลยการเงินครับวันนี้พอจะมีรายได้พอจะมีเงินเข้ามาบ้างนะครับให้เป็นที่ชื่นอกชื่นใจนะครับการบริหารจัดการต้องดีนะ สุขภาพในวันนี้ดูแข็งแรงนะครับดูแลร่างกายกันหน่อยเนาะในเรื่องของสุขภาพคนโสดนะครับความรักมักจะมีคนเข้ามาในชีวิตนะครับหรือความรักของคุณนั้นจะสมหวัง คนที่มีคู่นะฮะวันนี้ถือว่าปัญหาต่างๆนานาที่คุณเจออยู่ในความรักกำลังจะดีขึ้นนะครับใจเย็นๆนะครับคนวันพุธได้ไพ่เด็กถือเหรียญนะครับ Page of Pentacles ทำบุญเสริมดวงด้วยการนะครับ ถวายน้ำฉันน้ำใช้ผักผลไม้อาหารเส้นๆนะครับ อุปกรณ์เครื่องเขียนร่มรองเท้านะครับ ไหว้พระประจำวันเกิดนะครับ คนพุธกลางวันไหว้พระปางอุ้มบาทนะครับ ขอพรขอโชคลาภจากไอ้ไข่หรือองค์พระพิฆเนศนะครับ พุธกลางคืนนะครับไหว้พระปางป่าเลไลนะครับ ขอพรขอโชคลาภจากไอ้ไข่นะครับนะจะได้มีโชคลาภนะครับ ท่านที่เกิดในวันพฤหัสตั้งจิตอธิษฐานมานะครับ ได้ไพ่2เหรียญนะวันนี้กิจการนั้นมักจะได้อะไรที่ดีๆนะครับ เข้ามานะ ได้แล้วก็ได้อีกวนไปวนมานะครับนะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องมีความสร้างสรรค์นะครับ การเงินครับวันนี้เป็นเงินหมุนนะครับ ไม่ใช่เงินเก็บนะหมุนมาก็หมุนไปนะฮะสุขภาพครับวันนี้ให้ระวังเรื่องอาการภูมิแพ้น้ำเหลืองไม่ค่อยดีนะครับ คนโสดมักจะได้เจอความรักเก่าๆนะครับ จะหวนกลับมา คนที่มีคู่ดูนิดนึงนะครับ ในช่วงนี้ปัญหาเดิมๆเนี่ยที่มันเวียนเข้ามาเนี่ยนะครับ บางทีมันเกิดจากตัวคุณเป็นต้นเหตุ ค่อยๆคุยกัน แล้วก็ปรับความเข้าใจทุกอย่างดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ คนวันพฤหัสได้ไพ่2เหรียญนะครับทำบุญเสริมดวงด้วยการถวายน้ำฉันน้ำใช้ สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธินะครับ ถวายสังฆทานอันมีน้ำปานะหนังสือสวดมนต์หนังสือธรรมะนะครับ ไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางสมาธินะครับ ขอพรขอโชคลาภจากองค์เทพีพระลักษมีนะครับ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ตั้งจิตอธิษฐานมานะครับ ได้ไพ่4ดาบนะกิจการในวันนี้เหนื่อยนิดนึงนะครับ เพราะว่าคุณเครียดคุณคิดเยอะและจริงจังปัญหาก็เลยอยู่รอบด้านเลยนะครับ บางครั้งเราต้องรู้จักในการที่จะ ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะครับ มันทุกอย่างไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นนะครับ การเงินนะครับ วันนี้อย่าเพิ่งลงทุนเลยเก็บเงินไว้ก่อนนะครับ สุขภาพนะครับ วันนี้ให้ระวังอาการเจ็บป่วยนะครับ ซึ่งเกิดจากความเครียดความหวาดระแวงอาการชาตามปลายมือปลายเท้า คนโสดนะครับ วันนี้ยังไม่เปิดใจรับใคร เพราะว่ามันยังเจ็บปวดกับความรักที่เข้ามานะครับ ที่คนที่มีคู่นะฮะวันนี้ปัญหารอบตัวเลยเนาะนะครับใจเย็นๆนะครับ ทุกอย่างเนี่ย มันจบที่การพูดคุย ถ้าเราได้คุยกันอย่างมีเหตุผลอาจารย์เชื่อว่าดีขึ้นอย่างแน่นอนคนวันศุกร์ได้ไพ่4ดาบนะครับทำบุญเสริมดวงด้วยการไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับ ปล่อยนกปล่อยปลาทำบุญวัดใกล้ๆน้ำเนาะถวายสังฆทานอันมีน้ำปานะนะครับ หมอนผ้าห่มสบู่ยาสีฟัน ไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางรำพึงนะครับ ขอพรเสริมดวงวันนี้ให้ขอกับพระพรหมนะครับ หรือพระภูมิเจ้าที่ครับผม ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ตั้งจิตอธิษฐานมานะ ได้ไพ่ราชินีไม้เท้านะกิจการในวันนี้ปรับตัวปรับใจการงานมีการ โตขึ้นใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้นการรับผิดชอบของคุณต้องเยอะขึ้น การเงินนะครับวันนี้นะฮะจะได้โชคลาภจากสิ่งที่คุณทำอยู่นะครับ สุขภาพนะให้ดูแลร่างกายหน่อยเนาะนะครับบำรุงสุขภาพกันด้วยนะครับ คนโสดครับวันนี้ความรักของคุณมักจะมีคนมีผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนคนที่มีคู่ครับวันนี้คุณจะเคลียร์ใจกับแฟนคุณความรักหวานนะครับในวันนี้เนาะคนวันเสาร์ได้ไพ่ราชินีไม้เท้าหรือ Queen of Wands นะครับ ทำบุญเสริมดวงด้วยการนะครับไปไหว้วัดที่มีพญานาคทำความสะอาดหิ้งพระพระภูมิเจ้าที่นะครับถวายสังฆทานอันมีสังฆทานยาไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางนาคปกนะครับนะจะขอพรขอโชคลาภขอจาก องค์พ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมานะครับขอบคุณสถานที่นะครับที่สวนสันติชัยปราการ